สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬา ภาควิชาศัลยศาสตร์ ขอแนะนำการปฏิบัติตัวหลังการถอนฟันและหลังการผ่าฟันคุด หลังการถอนฟันหรือผ่าฟันคุด กัดผ้าก๊อซให้แน่นหากมีน้ำลายให้กลืนห้ามใช้ลิ้นดุน กัดให้แน่นประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยเปลี่ยนผ้าใหม่ทุก สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเลือดไม่หยุดให้ปรึกษาแพทย์ หลังตื่นนอนบ้วนปากด้วยน้ำเกลือที่ผสมอัตราส่วน น้ำอุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี กับเกลือครึ่งช้อนชา วันแรกประคบเย็นระวังอย่าให้นานเกินไปจนเกิดอาการ frostbite ซึ่งเป็นอาการผิวหนังถูกทำลายเนื่องจากความเย็นจัด วันต่อมาให้ประคบร้อน สามารถแปรงฟันได้ตามปกติเลย ควรรับประทานอาหารอ่อน หลีกเลี่ยงการทานอาหารร้อนจัดเผ็ดจัด กินยาแก้ปวดตามที่ทันตแพทย์สั่ง ไม่ควรกินยาพาราเซตามอลเกิน สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน หากมีอาการผิดปกติเช่นมีไข้สูง ปวดมากทานยาแล้วไม่หาย เลือดไม่หยุดไหล ควรกลับมาพบทันตแพทย์โดยเร็ว โทรศัพท์ติดต่อฉุกเฉิน กดโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด เจ็ด ถึง แปด ในเวลาราชการ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ นอกเวลาราชการ